สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกับวิลเลียมนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้รูปอะไรนะคะเอ่อขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเปิดของแม่ก่อนนะคะ รวยๆปังๆนะคะ ทำอะไรก็ขอให้แบบปังนะคะ นี่ Dance around the tree วู้ฮู้ Christmas tree ต้นคริสต์มาสนะคะวันนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแอบแกล้งลูกก่อน ขอให้ลูก kiss ก่อน วิลเลียม what is this Christmas tree kiss mommy first อ่ะ kiss วิลเลียมอืม thank you
Ma.
หมอ I finish that one
Ka.
Chalk yeah อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาวิลเลียมไปเอาของขวัญไปให้เพื่อนนะคะ เพื่อนของวิลเลียมนะคะ ไม่ใช่เพื่อนของแม่นะคะอืมแล้ว let mommy help วิลเลียม give mommy a kiss first give mommy a kiss again give mommy a kiss อืม happy อ่ะ show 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 on the camera อ่ะวิลเลียมอ่ะวิลเลียมโชว์ที่กล้องแล้วอ่ะวิลเลียม bye bye อุ้ย be careful bye bye bye
Mama.
Mama, no, need to finish in your mouth first.
Two.
Yeah. นี่แม่แบบว่าแม่มี prop prop เยอะมากนะคะ <laughs> อืมเอาวิลเลียม bye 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 อ่ะ bye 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 นะคะทุกคน